เจาะลึก OPTION ใหม่ใน Suzuki Jimny Nomade ห้า ประตู ใหม่ล่าสุดสเปคนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีอะไรใหม่บ้างมาดูกันเลย หนึ่ง ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control สอง ระบบช่วยเบรกด้วยกล้องคู่หน้า สาม ระบบป้องกันการชนจากด้านหน้าช่วยเบรกอัตโนมัติ สี่ ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางจากด้านหลัง ห้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน หก แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง เจ็ด กระจกมองข้างไร้ฝ้า และยังสามารถพับเก็บไฟฟ้าได้แล้วในรุ่นนี้ แปด เบาะคู่หน้าปรับอุ่นแยกซ้ายขวาอิสระ หากท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาชมรถคันจริง ทางโชว์รูม Speedy เราได้จัดเตรียม Suzuki Jimny Nomade ห้า ประตู สเปคนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง สาม สอง สี่ หรือ แอดไลน์ แอท Speedy Auto